ครับโค้ชเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเล่นกับเขาลำบากนะครับ เพราะว่า ด้วยคุณภาพและประสบการณ์ของเด็กนะครับ ครับผม
แล้ววันนี้มองถึงจุดเด่นจุดด้อยของทีมเรายังไงบ้างครับ
คือ จุดด้อยของเราก็คือตอนนี้นะครับ คือสถานการณ์ด้วยโควิด คือเรามาซ้อมเรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างที่จะจำกัด นะครับ คือ เกมมันก็ค่อนข้างที่ออกมา ก็คิดไว้ส่วนหนึ่งแต่ว่าจุดเด่นของน้องก็คือพยายาม สู้แล้ว แต่ว่าด้วยคุณภาพด้วยประสบการณ์ ก็ต้องยอมรับแล้วก็ยินดีกับ3 แต้มของพัทยาด้วยครับ
แล้วสำหรับวันนี้พึงพอใจมากแค่ไหนครับ
ก็พอใจระดับหนึ่งครับแต่ ก็ต้องกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาด แล้วก็ มองไปที่แมตช์ต่อไปครับ
แล้วสำหรับแมตช์ต่อไปนี่เรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ ต้องกลับไปแก้ไข ในเกมวันนี้ครับว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไร แล้วก็ ค่อยมาดูอีกทีครับว่าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วฝากถึงแฟนๆของสอรฝหน่อยครับ
ก็ <coughs> ช่วงนี้ก็ยังเข้าสนามไม่ได้นะครับ ก็พยายาม ติดตามทางเพจ ของสรฟ FC ของเรานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ แล้วก็ทีมงานด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ